สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยืนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ก็มา ทานอาหารเย็นนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำ ร้านข้าวต้มพุ้ยครับร้านข้าวต้มพุ้ย เขาบอกเป็นร้านต้องห้ามพลาดครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะฮะ ป๊าบ ครับก็ ใจกลางเมืองตรังเลยนะครับเนี่ยนี่คือบริเวณ หน้าร้านนะครับ ร้านก็เป็นร้านนั่งสบายๆนะครับ ร้านนั่งสบายๆ ร้านข้าวต้มพุ้ยครับ เดี๋ยวมาดู ร้านน่านั่งมาก เมนูที่นี่ก็แปลกๆดีฮะ นี่ เมนูก็แปลกดีครับ มาที่โต๊ะผมดีกว่า มาที่โต๊ะผมดีกว่าครับ อันนี้เป็นเมนู เขาเรียกเป็ดผัดซีอิ๊วนะครับ เป็ดผัดซีอิ๊ว เป็ดผัดซีอิ๊ว อันนี้ก็ เมนูที่หาทานที่ไหนก็ได้ก็คือ เกี๊ยวไข่กระเพาะหมู เกี๊ยวไข่กระเพาะหมูครับ แต่ว่าเมนูที่นี่ก็จะแปลกๆหน่อย หาให้ดูอีก เมนูที่ร้านนี่มีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
ก็มีคะน้าปุ้มปุ้ยมารับผัดไข่
คะน้าปุ้มปุ้ยคะน้าปุ้มปุ้ยนี่ผัดกับอะไรฮะ
คะน้าผัดปลากระพงปุ้มปุ้ย
ว้าว และอะไรที่เป็นสามชั้นนะฮะ
หมูสามชั้นทอดเกลือผัดเค็มนะ
หมูสามชั้นทอดเกลือนะครับนี่เจ้าของร้านแนะนำเอง แล้วสตอนี่ทำอะไรได้บ้างครับ
ผัดเครื่องแกงผัดกะปิผัดพริกสดผัดน้ำพริกเผา
โอ้โหสารพัดผัดเลย ผัดเครื่องแกง
ผัดกะปิผัดพริกสด
ผัดกะปิ ผัด สดพริกเผาฮะนี่ เชฟใหญ่ทางนู้นเลย แนะนำนะครับถ้ามาเมืองตรัง อันนี้ทำอะไรได้ครับเนี่ย
ไส้หมูพะโล้กินได้เลยค่ะทอดจะใช่ไส้ใหญ่ทอดก็ได้ไส้ใหญ่ทอด
ไส้หมูพะโล้เลย นี่ไปทอดก็ได้นี่อะไรจ๊ะ
ไอ้นี่หน่อไม้ค่ะต้มหน่อไม้จีน
ต้มหน่อไม้จีน
ค่ะต้มหน่อไม้จีนก็ทานได้เลยนี่จับฉ่าย
กับชายครับ
อร่อยที่สุดเลยจับฉ่ายอันนี้พะโล้รวมค่ะมีไข่ด้วย
โอ้โหพะโล้รวม
พะโล้รวมยำมะเขือเผาไหมยำมะเขือเผากุ้งสด
ขอยืมเมนูหน่อยเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูฮะ เมนู มาดูเมนูกันดีกว่าครับเมนู และสาขา2อยู่ไหนครับ
ตรงข้ามกับศูนย์ปอดตรัง
สาขา2ฮะ
เพลินพิทักษ์
เพลินพิทักษ์มาดูเมนูดีกว่า เมนูครับเชลชวนชิม ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยคะน้าไฟแดงมะระผัดไข่เป็ดพะโล้ อาหารทันใจนะฮะมีไก่บ้านสับกุนเชียง หมูกรอบต้มจับฉ่าย เป็ดพะโล้หมูแผ่น อาหารแนะนำก็กระเพาะปลา ผัด หอยลายพริกเผา เต้าหู้เหลืองขึ้นช่ายพวกนี้ฮะ ประเภททอด มีประยำ ต้มจืด ผัดเผ็ด หมูผัดเผ็ดหมึกนี่ฮะแกงส้ม ก็สนนราคาก็ปกตินะครับ อ้าว อาจารย์จตุพลสั่งอาหารสิ้นคิด เฮ้ย สรุปผักบุ้งไฟแดงเหรอ โอ้โห
ไม่จะสั่งไอ้ยำมะระไม่มีหมด
แล้วอะไรผักบุ้งไฟแดง หน้านี้อะไรจ๊ะ อะไรลูก
ปลาไข่ทอด
ปลาไข่ทอดโอเค ปลาไข่ทอด ของผม4อย่างครับ4อย่าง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 นะครับ โอเคครับก็ งั้นขอรีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ